เทคนิคการเล่น Jett ในด่าน icebox นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรับหรือฝั่งบุกก็ตามเทคนิคต่างๆที่สามารถทำได้แค่ Jett ตัวเดียวนะครับแล้วก็ทำแล้วโกงด้วยสำหรับคลิปนี้ผมจะรวมไว้ให้หมดเลยครับ trick ที่ผมใช้มากับตัวเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่เป็น main Jett ก็สามารถดูได้เลย หรือใครที่อยากเล่น Jett นะครับแล้วก็หา trick ต่างๆคลิปนี้มีคำตอบครับผม
Richmanshop ร้านบริการเติมเกม เติมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์ มีสิทธิ์รับแพ็คฟรี เพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้ และบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสม และมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น
สวัสดีครับผม NICKSOXD เองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกเทคนิคการเล่น Jett ในด่าน icebox กันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งรับหรือฝั่งบุกเทคนิคต่างๆที่ Jett ทำได้แค่คนเดียวนะครับหรือตัวอื่นที่มีกระโดดได้แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Jett ที่ทำได้แค่ตัวเดียวนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมถึงพัน sub เร็วๆนะครับโอเคไปเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก site A กันก่อนเลยนะครับ site A เนี่ย Jett อะถ้าเป็นตัวละครเดียวนะครับเราสามารถกดล่อนมาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เล่น โอ พี แล้วสามารถเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเทคนิคมันไม่ได้เยอะอะไรแต่ก็โกงอยู่ระดับหนึ่งนะฮะเล่นตรงนี้ยิงได้หรือจะเป็น Vandal ก็ได้นะครับหรือราวแรกแบบว่าเราชนะปุ๊บเราเล่น Marshal ก็ได้นะครับอืมแล้วก็อีกจุดหนึ่งโดดมาตรงนี้เลยครับนี่จุดนี้สามารถทำได้ทุกตัวนะครับแต่ Jett จะมีประสิทธิภาพมากกว่าก็คือเล็งมาแล้วก็ dash ปุ๊บไม่ได้ได้มาอยู่นี้เล่นได้ต่อเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้สามารถเล่นได้ทุกตัวเลยแต่ผมเล่นบ่อยนะก็คืออยู่ตรงนี้อ่ะโดดมาเราสามารถเห็นศัตรูได้เราจะทุย <laughs> เราจะสามารถเห็นศัตรูได้นะครับแล้วก็ยิงศัตรูจะเห็นเราแค่หัวนะครับเราเห็นตัวเลยตัวอยู่หัวประมาณนี้อ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งอันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันก็คือตรงนี้นะครับอ่ะเล่นตรงนี้เลยอ่ะแล้วก็เวลาเล่น Jett อ่ะสมมติว่าเราแรกใช่ปะซื้อ Sheriff ผมจะดันไปอ่ะนี่คือผมนะดันไปปุ๊บกด dash รอวิ่งมารอแล้วยิงกลับมานะฮะนี่ Jett มันสามารถแบบว่าวิ่งไปแล้วมันเอาตัวรอดได้นะครับนี่ผมทำบ่อยนะแต่อย่าทำบ่อยแบบว่าเราเราแรกแนะนำให้ทำนะครับถ้าเราแบบว่ามั่นใจว่าเราคมนะอ่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเวลาเริ่มราวมาใช่ไหมผมจะเล่นอย่างนี้ปึ๊บมันจบ phase ปุ๊บปุ๊บเลื่อนไปแล้วก็โดดปุ๊บแล้วก็ยิงได้เลยหรือเราจะเนียนตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ะเพราะว่า Jett มันเร็วอยู่ dash อ่ะอ่ะประมาณนี้นี่คือ site A นะครับต่อไป mid อืมถ้าเราเล่น mid ใช่ไหมเราก็เล่นตรงนี้ก็ได้นะครับแต่อันนี้คือมุมคลาสสิกใช่ไหมแต่ผมมีมุมแบบว่าอภินิหาร Jett ให้ดูนะฮะก็คือถ้าเรามี ultimate นะครับเริ่มเรามาเรากด dash กระโดดไปปุ๊บ อืม
My what's this?
นี่ครับเราสามารถทำได้แบบทำได้เลยนะครับ ต่อต่อไปนะครับ site B อันนี้ก็เป็นเทคนิคแค่ทำได้แค่ Jett นะครับ สมมุติว่าเราต้องการอยู่ข้างบนใช่ไหม
Here.
ถ้าสมมติว่าเราล่อนไปปกติอย่างเงี้ย เห็นปะผมมีเทคนิคที่ขึ้นได้แบบว่าไม่ต้องแบบว่ากด skill Q นะครับ ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ผมทำให้ดูใช่ไหมมันขึ้นไม่ได้ต้อง Q ใช่ไหมเราปืน skill ครับไม่ต้อง เราทำตามผมเลย ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เล็งไป แล้วก็ dash ปุ๊บ นี่เล็งอย่างนี้ dash เอ่อเขาเรียกนะสลิงอ่ะ คือเวลาเราสลิงใช่ไหม ผมจะพูดไงดี เวลาสลิงอ่ะ เรากดสลิงสองครั้งนะครับ ขึ้นไปปุ๊บ อ่ะ กดจับแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ เล็งหน้าสูงมันก็ลอยมานี่ได้เลยนะฮะ แล้วถ้าเล่น โอ พี มันก็จะ โอ พี มากๆเลยครับยิงได้อะไรได้ ไม่ต้องเสีย skill ด้วย อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันเลย ถ้าสมมติว่าเราเล่นตรงนี้ได้นะฮะ Jett อ่ะ ผมเล่นบ่อยมาก ก็คือสมมติว่าสมมติว่ามันมา มันโดนมาใช่ป่ะ สมมติมันโดนมาฝั่งนี้ฟังเสียงแล้วก็ค่อยๆออก ค่อยๆออกมาอย่างนี้ อ่ะ หรือมันมาซ้ายแล้วก็ค่อยๆมาอย่างนี้ อ่ะ ค่อยๆ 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 อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมติว่าศัตรูมาเดินมาเรากด dash รอเลยนะครับ แล้วก็สมมติเสียงมาเราก็ค่อยมาปุ๊บ ตามมานี้ ศัตรูเริ่มมาใกล้ใช่ป่ะ เราก็ยิง ยิงแล้วกลับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบว่า เฮ้ย aggressive เลย บุกเลย อ่ะ แนะนำ สมมติว่าจบ phase ปุ๊บ เราเดินมานี่ แล้ว smoke ได้มา ศัตรูอ่ะ มันจะไม่ได้มาเร็วขนาดนี้ คือแบบ จะพูดยังไงดี มันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ปึ๊บ แล้วเข้ามาปุ๊บ อ่ะ เราจะเร็วกว่านะครับ เราจะเร็วกว่ามันเยอะ สมมติว่าเริ่มเรามาใช่ป่ะ เรากด smoke เลย ปุ๊บ dash แล้วก็เล็งตรงนี้ได้เลย แล้วก็เล่นตรงนี้ ซึ่งแนะนำให้มีเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
Here.
เพื่อการล็อกตรงนี้
Here.
แล้วเราก็เก็บตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ประมาณนี้ถ้าเรามั่นใจนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูฝั่งบุกกันดีกว่าว่าเล่นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก site B ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เวลา Jett เล่นฝั่งบุกนะครับ เวลาผมเล่นใช่ปะผมจะ peek ก่อน กด E ก่อน แล้วก็ peek เช็คตรงนี้ยิง wallbang เลย อย่างเงี้ย อ่ะ หรือตรงนี้ สมมติมาปุ๊บ แล้วกดปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ dash ไป ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผม dash ไป อ่ะทำให้ดูใหม่ เฮ้ย snap ปุ๊บ อ่ะ ไม่มี กด E Q นะครับ แล้วก็เล็งตรงนี้ เล็งปุ๊บ ไม่มี dash เช็คซ้าย เช็คประมาณนี้นะครับ นี่คือถ้าสมมติว่าเรื่องนี้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราเก็บ dash วะล่ะ แล้วกด E นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำแบบเมื่อกี้นะ เล็งปุ๊บ เช็ค เช็ค เช็ค
Blocking sight.
smoke วิ่งมา ยิง อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือสมมติว่า Viper ถ้าเรามี Viper ใช่ไหมมันจะ smoke ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถกด Q ขึ้นมา แล้วก็เล่นตรงนี้ได้นะครับ Viper จะปิดตรงนี้ไว้ แล้วก็เล่นตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ นี่คือ Jett นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการเปิด site ให้เพื่อน อ่ะ เปิด site แบบว่าอันนี้เมื่อกี้เราเปิด site แล้วใช่ป่ะ แต่เราเปิดเข้าไปใน site เลย เราเก็บ dash ไว้นะครับ wall ขึ้น wall Viper ขึ้นจินตนาการนะครับ ปุ๊บ แล้วก็แบบว่า เฮ้ย เช็ค เช็คซ้ายก่อน เดินมาเช็คซ้าย ปุ๊บ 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 แล้วตรงนี้มันจะมี wall อยู่ใช่ปะเรา smoke แล้วก็ dash ไปเลย แล้วก็ยิง ประมาณนี้ อ่ะนี่คือการเปิด site นะครับ แล้วก็ของ site B นะ ต่อไป mid นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน mid กัน mid เนี่ยมันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกรูปแบบแรกก่อน รูปแบบแรกถ้าเล่นกันแบบคลาสสิกเลยนะครับ ก็แค่แบบว่าเล่นงานปุ๊บแล้วก็เล็งตรงนี้ แล้วก็เล็งปุ๊บปุ๊บอ่ะวิธีการยิงนะครับแนะนำยิงมาเลยแบบว่าทำอย่างเงี้ยยิงมาเลย ไม่เห็นศัตรูก็แบบว่ายิงไว้ก่อนอ่ะ เพราะส่วนใหญ่อ่ะมันจะอยู่ตรงนี้กันนะครับอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อย่างหนึ่ง Jett ก็เปิด dash มา แล้วก็ smoke ตรงนี้
Blocking sight.
แล้วก็ไปนะครับ ถ้าทำแบบเร็วๆมันก็จะเป็นประมาณนี้ เริ่มเรามากด E smoke
Blocking sight.
ปึ๊บ peek ไปยิงนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เราสามารถยิงนี้ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ระวังนะครับ ตรงนี้มันยิงเราได้นะครับ
Here.
แนะนำถ้าสมมติว่าเพื่อนมี smoke นะครับ ก็ smoke ปิดตรงนี้ไปเลยก็ได้ถ้าเราจะเล่นนะครับ
Here.
หรือถ้าเราจะลักไก่แล้วก็ dash มายิงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ smoke ใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ต้อง smoke ก็ปุ๊บปุ๊บเนี่ย dash มาประมาณนี้นะครับ แบบว่าให้มันสุดนี่นะ ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้นะ อยู่นี้เราตายนะครับ วิธีการ dash ยังไงให้มันสุดนะครับ ก็คือการกด Q ขึ้นมาแล้วก็เล็งแบบว่าเล็งเนี้ยเห็นปะไปเลยนะครับ ไม่ใช่เล็งตรงนี้นะ ถ้ามันเล็งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าเล็งตรงนี้ใช่ปะมันจะอยู่แค่ตรงนี้ เห็นปะเราเล็งมาตรงนี้เลยนะ
Here.
แนะนำให้เล็งตรงนี้นะครับ มันจะได้แอบได้ เข้าใจใช่ไหมอ่า ต่อไปครับ วิธีการเข้า A อ่ะ ไป คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ เพราะว่า Jett มันไม่ได้มีไลน์อง line up อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็ดีอ่ะ อ่ะ มันก็แบบว่าโกงอยู่ วิธีการเล่นบุกนะที่ผมเล่นนะครับ ส่วนตัวผมเองก็จะวิ่งมาตรงนี้ ยิงตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือแบบวิธีแบบว่าคลาสสิกเลยนะครับ เล็งตรงนี้ไว้ ตรงนี้ก็เล็งไว้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมบอกให้ จุดที่ศัตรูจะอยู่กันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงนี้ครับ อันนี้มันจะเห็นแค่หัว แล้วก็ให้เช็คตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ แล้วเวลาเช็คอ่ะ เราเช็คตรงนี้ด้วย เพราะมันจะมีตัวเนียนตรงนี้นะครับ แนะนำวิธีการเช็คนะ อ่ะ โอเค วิธีการเข้า site นะครับ ปึ๊บ ถ้าผมเล่นอยู่ข้างล่างใช่ไหม ผมก็จะโดดขึ้นมาตรงนี้ โดดขึ้นมา กด E ไว้นะครับ แล้วเราก็เล็งปุ๊บเช็คก่อน ไม่มี ไม่มี อ่ะ เช็ค เช็ค แล้วก็กด dash นี่ กดตรงนี้เลยนะครับ Viper จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราขึ้นตรงนี้ เราก็เล่นตรงนี้ได้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเล่นแล้วแบบว่า เออ มันเข้าซ้ายเร็วมากนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเช็คแล้วซ้ายขวาไม่มี วอลขึ้น กดสลิง โดด โอ้ย <laughs> เอาใหม่ อึ๊บ ถ้าสมมติว่าศัตรูเช็คแล้วนะครับ กด E โอ้ย ปวดหัว ขึ้นมาครับ สลิง กดโดดค้าง dash นะครับ มันก็จะมาโผล่นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็วิธีการเข้า site ของ Jett อีกอย่างหนึ่งนะครับ วิธีผมวิธีอันนี้ผมได้ kill เยอะมากนะฮะ ก็คือเข้ามาใช่ไหม แล้วกด E ก่อน เช็คก่อน เช็คก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะฮะ แบงไปเลยตรงเนี้ย มันจะศัตรูมันจะอยู่ครับ เห็นปะเนี่ย แบงไปเลยยังไงก็โดนครับ ถ้าสมมติศัตรูอยู่ก็เข้าหัวนะครับ หรือถ้าสมมติว่าเราต้องการ dash เข้า site กด E นะครับ กด smoke
Blocking sight.
แล้วก็ dash เข้าไปใน smoke นะครับ แล้วก็ smoke อีกอัน หนึ่ง
Blocking sight.
แล้วก็ออกมา นะครับ หรือจะออกซ้ายก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะฮะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆที่ผมจะมาแชร์ทิปการเล่น Jett ให้ในด่าน icebox นะ ที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากๆเลยนะครับ แต่อย่างหนึ่งตอนแรกผมใจหนึ่งผมอยากสอนอันนี้มากเลย ก็เห็นที่มันแบบว่าโดดป่ะแบบว่าทำ bug โดดกระโดดไกลอย่างเงี้ย แต่ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโดน report แล้วก็จะเสียรหัสไปนะครับ เพราะว่า Riot เนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใช้ใน rank นะครับ แบบว่าใช้ bug อะไรพวกนี้มันแบบว่ามันโกงชาวบ้านเขานะครับ เขาก็เลยไม่แนะนำผมเลยแบบว่าเออไม่สอนแล้วกัน เพราะว่าผมเองอ่ะก็ทำได้ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่ถ้าสอนเนี่ยมันจะพูดไงเดี๋ยวกลัวกลัวว่าจะโดนแบนกันนะฮะ เพราะว่าเวลาผมทำอ่ะผมไปทำใน custom นี่แหละ ผมไม่เคยทำในจริงครับ เพราะว่ากลัวโดนแบนนะ ก็แปลว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครที่อยากให้ผมสอนตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ผมว่าจะทำคลิปอ่าสอนเล่น duel นะฮะ แต่ก็รอดูก่อนว่าคนดูชอบไหมนะ เดี๋ยวมาทำกัน เจอกันครับผม สวัสดีครับ
Here.